Ah, you are too late. The fourth edict already burns for your world. Your affliction upon her will soon be erased. To we in nightmare. We that are one. We that
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา update build สายที่เรียกว่าอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน หลังแพทช์ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ถือว่าเป็นโชคดีมากๆที่เราไม่ได้มีส่วนร่วมในการโดน nerf เหมือนมันจะ nerf เกี่ยวกับพวก แคสออนไฟกับไอ้พวกที่มันบิงระเบิดตูมตามตูมตามอะครับ พวกนั้นน่าจะโดน ของสวมใส่ทุกอย่างผมยังใส่เหมือนเดิมนะ ทุกอย่างเหมือนเดิม หัวผมแค่ไปหาที่มันมีโล่พลังงานเพิ่มขึ้น อาวุธสองชิ้นเหมือนเดิม ความเร็วกับคิ damage สิบสอง strength ห้า ถุงมือเหมือนเดิมครับ ไฟฟ้าสิบสอง เข็มขัดเหมือนเดิม รองเท้า รองเท้าที่เป็นคู่บุญ ก็ต้องใส่ สร้อยเส้นเดิมครับ แหวนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ ก็เป็นแค่มีสายฟ้าเพิ่มมาครับ แล้วก็มีหลบ เพราะผมต้องใช้หลบ วงนี้ก็เช่นกันครับ วงนี้เป็นไฟ จริงๆวงเนี้ย ถ้าให้ดีหาเป็นไฟกับน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าน้ำแข็งมันจะใช้เคลียร์มอน ส่วนไฟจะใช้จุดระฆังในการตีบอส หรือถ้าหาไม่ได้ก็ประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่ายังไงมันก็เพียงพอครับ สำหรับน้ำแข็งและไฟฟ้า แล้วก็ไฟ ของสวมใส่ก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนเดิม ส่วนเรื่อง node นะครับ เริ่มเรื่อง node เหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ผมยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม เจิม Volcanic Skin เหมือนเดิม Jewel ก็ skill วูก้านี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็ Jewel อีกเม็ดหนึ่งก็ Resolute อันนี้เพื่อมาอัพ node นี้เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ของอาวุธตีบอสสีเขียว โอลาน่าเหมือนเดิม สีส้มเดิน map สีเขียวตีบอสเหมือนเดิมครับ อ๋อ สำหรับคนที่ damage น้ำแข็งไม่พอนะครับ นี่ ให้มาอัพ node นี้ครับ ผมอัพเป็นเส้นสีส้มเพราะผมใช้น้ำแข็งแค่เคลียร์มอนแค่นั้นครับ แล้วก็นี่ครับ สำหรับคนที่ damage น้ำแข็งไม่พอนะ อันนี้ก็จะทำให้ตีระเบิดบุ้มบั้มบุ้มบั้มได้แบบชิลๆเลยครับ ไม่ต้องทำ damage น้ำแข็งก็ได้ แค่อัพสอง node นี้จบทุกปัญหา Power Charge ใช้แค่เดิน map ครับ อาวุธสองไม่ต้องใช้ตีบอสไม่ต้องใช้ ส่วนไอ้ตรงแง่งเนี้ยที่ผมอัพมาเพราะว่าของอาวุธสองเนี่ย ผมอัพสองสามอันนี้เพราะผมไม่รู้จะไปลงที่ไหนแล้วอะครับ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าบิวมันค่อนข้างจะนิ่งที่สุดแล้ว ผมถ้าทำให้มากกว่านี้ได้ก็คือเพิ่มให้มันตีเร็วขึ้น แค่นั้นเลยครับ เพื่อเอาความไวในการเดิน map ส่วนตีบอสอะครับ แค่นี้ก็ไม่ไม่รู้จะตีเร็วขนาด ไม่รู้ต้องเร็วขนาดไหนอะครับ ถึงจะพอ ถ้าถ้าทุกคนแบกเพื่อนหลายๆคนก็อาจจะต้องทำ damage เพิ่ม ส่วนผมมีเล่นกันแค่คนสองคนอย่างเงี้ย แค่นี้ผมพอครับ skill กับ skill gem skill กับ skill gem เหมือนเดิมเลยนะครับ ไอมีไอตรงเนี้ยครับ ข้างบนสองอันเนี้ย ทุกคนไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ผมแค่เอา skill gem มาฝากไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้นะครับสอง skill นี้แค่ผมแค่เอามาฝากไว้ เอามาใส่ไว้เฉยๆ แล้วส่วนไอ้ตรงเนี่ย ผมเอาผมเอาใส่ไว้ตรงตัว F เนี่ย ผมเอาไว้แค่ตีมอนไม่ให้ตัวเรามันเดินไปไหนแค่นั้นครับ ส่วนระฆังอันนี้เป็นอาวุธหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ เคลียร์มอน แค่นี้ก็เพียงพอครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ของระฆัง ของวายุถาโถม เหมือนเดิมครับ ไอ้นี่ใส่มาจริงๆเม็ดเนี้ยครับ ใส่ที่ระฆังก็ได้นะ มันจะได้ damage เมื่อเราตีครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะต้องอธิบายยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันว่ามันทำงานยังไงนะ ไอไออันเนี้ย จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมแค่รู้สึกว่าผมขี้เกียจกดมานา เพราะถ้าผมใส่เม็ดเนี้ยผมยังไม่ต้องกดมานาเลย ผมจะเดินตีแบบฟรีเลย แค่นั้นเองครับ สำหรับเม็ดนี้ ถ้าใครมีไอเดียที่ดีก็เอาอันอื่นมาใส่ก็ได้ครับ หรือใส่เป็นเพิ่มลุกไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แทนอันนี้ อันนี้ผมแค่เอาไว้เดินแมป อ่า พูดถึงเกมเม็ดนี้นะ คุณเห็นไหมครับว่า ดี พี เอส ระฆังผมตอนนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูอันนี้ อันนี้ ดี พี เอส เก้าหมื่นแปดพัน ใช่ไหมครับ ผมเอาเม็ดนี้มาใส่โป๊ะ ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ เก้าหมื่นแปดพัน เหมือนเดิม แต่พอผมตีปุ๊บ ไอเจมเม็ดนี้มันจะบูทครับ มันจะบูทขึ้นไป มันเป็นความต่างธาตุแบบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อต่างธาตุผมก็ไม่มั่นใจว่ามันนับทุกธาตุเลยหรอ หรือว่ามันนับยังไง หรือนับแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่มั่นใจ จะเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะใส่แบบผมก็ได้ สำหรับผมแล้ว แค่นี้มันมากพอแล้ว อ่า ไม้พองอัปจุครับ ไม้พองอัปจุนี่ผมบอกเลยว่าผมมั่วจัด มั่วมากๆ นี่ครับ ที่ ที่ผมใช้แล้วมันสำคัญสำหรับผมจริงๆมีแค่สองเม็ดครับ เพิ่มระยะเวลากับ ทำให้มันไม่เกินกินชาร์จครับ แค่นั้นเลย ไอ้พวกเนี้ย ใส่อะไรก็ได้ครับ ไอ้ skill เนี้ยแม่งแรงอยู่แล้ว คุณเอาไปตีมอนล่ะ ยังไงก็แรง skill ที่เราใช้เคลียร์มอนมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ skill นี้ ไม่ใช่วายุถาโถม ไม่ใช่ระฆัง ไม่ใช่ไม้พองอัปจุครับ ไอ้เนี่ยมันแค่เป็นชนวนทำให้ ศาสตร์สายฟ้ากับศาสตร์น้ำแข็ง ทำงานเพื่อใช้เคลียร์มอน พวกนี้จะเป็น debuff อ่า ลมไล่ลำ อ่า อันนี้ครับ อันเนี้ยผมจะเอามาแทนฝ่ามือ ชูล่า ใช่ไหม ผมจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละ ผมเอามาแทนเพราะว่า คำสาปอะผมไม่ต้องการเลยครับ ผมต้องการคำสาปแค่ไออันนี้อันเดียว ที่มันสร้างสถานะช็อคเพิ่มขึ้น ผมต้องการแค่อันนี้อันเดียวเลย ตอนนี้สถานะช็อคผม ผมสร้างได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดมันก็ง่ายมากๆครับ สถานะช็อค คุณมีสถานะช็อค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ damage หนึ่งจุดสอง เท่า คุณมี สถานะช็อค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ damage เพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่า คุณมีสถานะช็อค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ damage สอง เท่า แค่นั้นเลยครับ ตอนนี้ผมทำได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ damage หนึ่งจุดเก้าแปด เท่า แค่นั้นเลยครับ คิดง่ายๆ ผมเอามาแทนฝ่ามือชูล่า นั่นแหละ แล้วผมก็เอา คำแช่งมาใส่ในนี้แทน ผมแนะนำให้ใช้เวลน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ เพราะมันจะไม่กินมานา ส่วนค่าช็อคตั้งแต่เวลต่ำจนถึงเวลสูงทุกอย่างเหมือนกันครับ ต่างกันแค่ damage ที่มันกระจายออกไป ซึ่งผมไม่ต้องการ damage จากมันอยู่แล้วไอ้ skill เนี้ย นี่ครับ skill ที่เพิ่มเข้ามาอันนี้จะเป็นประมาณนี้แหละ อืมสามครับ สี่ลบลาบาละห่ำก็ใส่ gem mana นี่ skill หลักของเราคือ skill เคลียร์มอนก็คือ skill นี้ครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ครับ
There's a chill in the air.
สอง skill นี้เลยพระเอกสำหรับเคลียร์มอน skill สาดสายฟ้ากับสาดน้ำแข็งครับ skill สาดสายฟ้าใส่ gem เป็น boost น้ำแข็ง skill สาดน้ำแข็งใส่ gem เป็น boost สายฟ้าแค่นั้นครับ ให้มันสลับขั้วกัน แล้วมันจะระเบิดตูมตามตูมตามตูมตามเลย แค่นั้นเลย gem ประมาณนี้ครับ เอาไว้เคลียร์มอน อย่างที่ผมบอก สอง skill นี้จะเป็น damage หลักในการเคลียร์มอน มอนไม่มีทางถึงตัวคุณแน่นอน ถ้า damage น้ำแข็งของคุณมากพอ มันจะระเบิดกระจายเละเทะไปหมด ไอ้สอง skill นี้มันเป็นแค่ตัวจุดชนวนเฉยๆครับ ไม่เกี่ยว วายุธาโถมกับไม้พองอัปจุ ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่าไงว่ามันต้อง ดี พี เอส เป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้าน สองแสนผมฆ่าได้ทุกตัวครับ อันนี้ลบลาบะละห่ำอันนี้ก็สร้าง Frenzy Charge นะครับ อันนี้ไปหาดูคลิปอื่นเอาเอง ได้เมื่อคิ อันนี้ก็ผมเอาอันนี้ออก อ่า ผมเอาคำแช่งมาใส่แทนใช่ไหม ผมเอาอันนี้ออกไปครับ นี่ ผมเอาอันนี้ออกไป คืนพลังงาน ผมไม่ต้องการคืนพลังงาน เพราะว่าเราตีตู้มเดียวจบ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้อ ผมลืม ไอ้ตรงเนี้ยครับ สร้างเพิ่มขึ้นเนี่ย ตอนนี้ผมไม่ได้อัพแล้ว เพราะสายเรามันยังไม่ต้องใช้พลังงานมากขนาดนั้นครับ ผมก็เลยเอามาลงไอ้นี่แทน ซึ่งไอ้อันนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับ ผมแค่ไม่รู้จะไปลงตรงไหน หรือถ้าใครโล่พลังเยอะๆ ก็เอามาลงไอ้นี่ได้ครับ ใครที่หลบเยอะๆ ก็เอามาลงอันนี้ได้ คุณจะได้เกาะ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ